สวัสดีครับครูบี
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
วันนี้เราจะเริ่มเรียนบทที่ ห้า ของรายวิชาสมองกับพัฒนาการเด็กปฐมวัยกันนะครับ บทที่ ห้า นี้เราจะเรียนรู้เรื่องการเล่นและพัฒนาการของสมอง ในบทที่แล้ว เราได้เรียนรู้การใช้เกมการเล่นเพื่อพัฒนาการรู้คิดและหน้าที่ปฏิบัติภารกิจ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญของสมอง ดังนั้นโดยแท้จริงแล้ว เราได้เรียนรู้เรื่องการเล่นและพัฒนาการของสมองบางส่วนไปแล้ว ในบทนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการเล่นและพัฒนาการของสมองในภาพที่กว้างขึ้น
ค่ะอาจารย์
เป้าหมายของบทนี้ต้องการให้ผู้เรียนเข้าใจขั้นตอนและประเภทของการเล่น ที่พัฒนาเป็นลำดับตามวัยของเด็กปฐมวัย บทบาทของสมองที่มีต่อกระบวนการพัฒนาตามลำดับนี้ รวมทั้งวิธีการให้เด็กได้เรียนรู้จากการเล่นให้ได้มากที่สุด โดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้เรียน เรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของการเล่น เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นประเภทต่างๆ เข้าใจเรื่องทักษะที่เด็กจะได้รับจากการเล่น และเข้าใจวิธีการส่งเสริม และจัดการเล่นเพื่อให้เด็กได้ทักษะที่พึงประสงค์ หัวข้อที่เราจะเรียนในบทนี้ได้แก่ พัฒนาการของการเล่น โดยเริ่มต้นจากนิยามของการเล่น ประเภทของการเล่น เล่นอิสระ เล่นแบบมีการชี้นำ และประโยชน์ของการเล่น คุณลักษณะของการเล่นที่ดี มีการเสนอว่าการเล่นที่ดีจะต้องมีคุณลักษณะ ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง สนุก สอง มีความหมายคือต้องให้ผู้เล่นได้เรียนรู้หรือได้ประสบการณ์บางอย่าง สาม ให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น ไม่ใช่นั่งหรือยืนเฉยๆ โดยเกือบไม่ต้องทำอะไร สี่ ให้ผู้เล่นมีปฏิสัมพันธ์เชิงสังคม คือมีการโต้ตอบไปมาระหว่างผู้เล่นด้วยกันหรือกับผู้เกี่ยวข้อง และ ห้า เล่นวนซ้ำให้ดีขึ้นได้คืออนุญาตให้ผู้เล่นกลับมาเล่นซ้ำหลายครั้งได้ และแต่ละครั้งที่เล่นผู้เล่นพัฒนาทักษะการเล่นของตนเองให้ดีขึ้นได้ ขั้นตอนพัฒนาการของการเล่น คือการเล่นสำหรับเด็กสามารถจัดเรียงตามทักษะความสามารถที่เด็กต้องใช้ในการเล่น จากทักษะที่ง่ายไปสู่ทักษะที่ยาก โดยมีลำดับขั้นตอนพัฒนาการของการเล่นดังนี้ การเล่นโดยใช้ประสาทสัมผัส การเล่นตามบทบาทหน้าที่ การเล่นเชิงสัญลักษณ์ และการเล่นละคร ผลของการเล่นที่มีต่อส่วนต่างๆของสมอง การเล่นแต่ละประเภทมีผลต่อพัฒนาการของสมองที่แตกต่างกัน เราจะศึกษาว่าการเล่นมีผลต่อส่วนต่างๆของสมองอย่างไร และสุดท้าย เราจะศึกษาทักษะที่เด็กได้จากการเล่นเช่น การทำงานร่วมกัน การสื่อสาร ความรู้ การคิดเชิงวิพากษ์ นวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ และความมั่นใจ
อาจารย์คะหนูทราบว่าตอนนี้มีการขับเคลื่อนเรื่องการเล่นเพื่อการพัฒนาเด็กกันมาก มีแคมเปญต่างๆ เช่น แคมเปญเล่นเปลี่ยนโลก เนื้อหาของบทนี้จึงน่าสนใจมากค่ะ
ครับเรื่องการเล่นเพื่อการพัฒนาเด็กกำลังเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจกันมาก ไม่ใช่ประเทศไทยเท่านั้น ต่างประเทศก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนื้อหาในบทนี้จึงสำคัญมากครับ
ค่ะอาจารย์